วิธีใช้ชีวิตให้อย่างมีความสุขโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์แน่นอนครับบนโลกใบนี้ มันไม่มีอะไรที่เติมเต็มความต้องการ ไม่มีอะไรที่ฟังแล้วลื่นหูสบายใจได้ทุกอย่าง แต่คนที่จะอยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีความสุข เขามีแนวคิดเบื้องต้นเท่านี้เอง สิ่งแรกเลยเขาจะต้องฝึกตัวเองให้เป็นคนคิดบวกเข้าไว้ ไม่ว่าใครจะนินทาว่ากล่าวอะไรใครก็ตาม เขาจะต้องคิดว่าก็ดีนะ มีคนเหล่านี้ขึ้นมาจะได้ทำให้เรารู้ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เหมือนกัน มองแตกต่างกันบ้างก็มี บางสิ่งที่เขาติฉินนินทา เราก็จะต้องมองให้ได้ว่า สิ่งที่เขานินทานั้น มันก็ต้องมีทางออกและทางที่เป็นแนวทางในเชิงสร้างสรรค์บ้างแหละ สิ่งต่อมาเขาจะต้องมีความเมตตา เขาจะต้องปรารถนาดีกับคนรอบข้าง บางครั้งความหดหู่ การตำหนิ การติเตียนทำให้บุคคลบางคนเกิดหมดแรง มีความเศร้าหมอง และมีปัญหาตามมาในอนาคตได้ทีเดียว แต่ถ้าเรามีความเมตตา เราจะเติมพลัง เติมไฟ เติมแรงบันดาลใจ เติมความต้องการใหม่ๆ ให้กับคนที่กำลังสิ้นหวัง ให้เขาลุกขึ้นมา และพร้อมที่จะก้าวต่อไป และสิ่งสุดท้าย ในเมื่อบุคคลที่อยู่รอบข้างเรามีอย่างมากมาย เราควรเลือกคบกับคนที่ไปต่อกันได้ เลือกกลุ่มที่มีความปรารถนาดี กลุ่มที่มีความคิดสร้างสรรค์ กลุ่มที่อยู่แล้วเรามีความสุข และไม่มีความเสียหาย คนที่มีความคิดลบ คนที่เขาเห็นแก่ตัว อาจจะเป็นสัญชาตญาณของความอยู่รอดของเขาก็ได้ แต่เราเองควรที่จะพัฒนาให้เหนือจากสัญชาตญาณของความอยู่รอดของคนเหล่านั้น ให้เราเองเนี่ยมีความสุขยั่งยืนและตลอดไปนั่นเอง จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ